ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรากันอยู่กันที่บทที่ 7 นะคะความฝันเป็นจริงได้ ในหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ และหลังจากที่เราอ่าน เรื่องราวจบแล้วนะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดที่ 7 นะคะในหนังสือทักษะภาษากันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ บทที่ 7 ความฝันเป็นจริงได้บทนี้ชี้ความฝันอาจมีวันเป็นจริงได้ขอเพียงจงตั้งใจมุ่งมั่นไว้ให้เต็มที่หัดอ่านคำแปลกๆรึรือแยกหลายเสียงมีบันบันจำให้ดีคำไหนที่ใช้รอ หันนะคะ บทนี้นอกจากจะมีเนื้อหาแล้วก็ยังจะมีนะคะเกี่ยวกับทักษะภาษาก็คือ มีคำที่ใช้ตัวลึตัวลือคำที่ใช้บันรอหันและ บอะนอบันนะคะแต่ในคลิปนี้นะคะจะเป็นเนื้อเรื่องและตอบคำถามนะคะในภาษาพาทีนะคะเข้าไปดูเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ คืนหนึ่งในฤดูร้อนดาวฤกษ์ส่องแสงสุขใส เวหานอนหลับและฝันไปว่า ตนเองติดปีกบินได้ไปไกลจนถึงภูเขาสุพรรณบรรพตบรรยากาศและธรรมชาติที่ นั่นสดชื่นสวยงามเสียงดนตรีบรรเลงแว่วมาพาให้สุขใจ สุดที่จะบรรยายเวลาใกล้รุ่งแล้วเวหาบินร่อนลงตรงลานกว้างหน้าศาลาหลังเล็กเห็นพระฤาษีตนหนึ่งนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ เวหาเดินเข้าไปนั่งที่หน้าบันไดและน้อมไหว้พระฤาษีด้วยความเคารพ พระฤาษีถามว่าอะไรบันดาลให้เจ้าเดินทางมาถึงที่นี่ เวหาแปลกใจมากที่เขาเข้าใจคำถามของพระฤาษีทั้งๆที่ท่านไม่ได้เอ่ยปากพูดเลยเขาจึงตอบในใจเช่นเดียวกันว่าคงเป็นบุญบันดาลให้ผมมีฤทธิ์บินได้ผมยังคิดไม่ออกว่าผมติดปีกบินได้อย่างไร พระฤาษีและเวหาโต้ตอบกันว่า ลองบรรยายมาซิว่าระหว่างทางที่บินมาเจ้าเห็นอะไรบ้าง แม้จะเป็นกลางคืนเดือนเพ็ญผมก็พอมองเห็นข้างล่างครับ เห็นแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันกลายเป็นทะเลกว้าง เจ้ากลัวจะตกลงไปในทะเลหรือไม่ ไม่รู้สึกกลัวเลยครับผมมั่นใจว่าผมบินพ้นทะเลกว้างได้แน่ แล้วเห็นอะไรอีกล่ะ เห็นภูเขาไฟครับ มันกำลังปะทุเสียงดังสนั่นเหมือนมังกรคำราม ผมรู้สึกกลัวมาก ยิ่งบินเร็วก็ยิ่งกลัว จนร่อนลงที่หน้าศาลานี่แหละครับ พระฤาษีสอนว่าเมื่อใดที่มีความมั่นใจ ย่อมมีพลัง นำไปสู่ความสำเร็จ ความกลัวทำให้ความเข้มแข็งลดลง กำลังใจก็เสื่อมถอย เวหารู้สึกว่าพระฤาษีเริ่มมีร่างกายโปร่งใสทีละน้อยทีละน้อย ก่อนที่ภาพของท่านจะเลือนหายไป ก็มีเสียง สั่งเบาๆแล้วค่อยดังขึ้นดังขึ้น ทำอะไรตั้งใจทำจริง อย่ากลัว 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 เสียงดังก้องจนเวหาสะดุ้งตื่น จึงรู้ว่าฝันไป เมื่อเวหาเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง พ่อบอกว่าเวหาฝันอยากเป็นนักบิน จึงฝันว่าบินได้ วันหนึ่งพ่อพาเวหาไปที่สนามบินของชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย เวหาตื่นเต้นมากที่ได้เห็นเครื่องร่อนแบบต่างๆ ลอยไปช้าๆ ตามทิศทางลม พ่อบอกว่าความฝันของเวหาจะบรรลุความสำเร็จถ้าตั้งใจใฝ่รู้ มีความกล้า ค้นหาความสามารถของตนเอง พ่อเลยท่องบทกลอนที่เคยเขียนไว้ นานมาแล้วให้เวหาฟัง แต่วันวานการบินคือความฝัน ปัจจุบันใครๆก็บินได้ คนคิดค้นเครื่องยนต์เป็นกลไก พาเราไปฟากฟ้าน่าชื่นชม แม้เป็นเด็ก เล็กอยู่เรียนรู้ก่อน พ่อแม่ ครูสั่งสอนค่อยสะสม พอเติบโตเก่งกล้าปัญญาคม จึงลอยลมบินเล่นเป็นความจริง เวหาคิดว่าวันหนึ่ง เราจะต้องเป็นนักบินให้ได้ เรื่องของเวหาจบลงไปแล้ว แต่ยังมีอีกหนึ่งหน้านะคะ ที่จะต้องใช้ในการตอบคำถามใน หนังสือทักษะภาษา ก็คือ อ่านเสริมมนุษย์กับการบินนะคะ มนุษย์มีความใฝ่ฝันที่จะบินให้ได้อย่างนกมานานแล้ว ได้มีผู้พยายามคิดค้นวิธีการต่างๆ เช่น หาปีกมาติดตามแขนแล้วกระพือแบบนก แต่ก็ยังไม่เป็นผล ผู้จุดประกายการบินโดยมีเครื่องช่วยคือพี่น้องตระกูลไรท์ ได้พยายามสร้างเครื่องร่อนขึ้นเป็นผลสำเร็จ สามารถบังคับให้ยาน ขึ้นลงหรือเอียงซ้ายขวาได้ ต่อมาจึงทดลองใช้เครื่องยนต์และแสดงการบินด้วยอากาศยานที่ใช้เครื่องยนต์ควบคุมการบินได้เป็นผลหลังจากนั้น กิจกรรมด้านการบินจึงเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งทั่วโลกและมีผู้คิดเครื่องบินที่ขึ้นลงบนพื้นน้ำได้โดยนำสกีใส่แทนที่ล้อของเครื่องบินที่มีปีกสองชั้น หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้มีการติดตั้งอาวุธปืนระเบิดและตอร์ปิโดบนเครื่องบิน มีการออกแบบอากาศยานที่เป็นมาตรฐานและพัฒนาความเร็วของเครื่องบินมากขึ้น จนสามารถสร้างเครื่องบินที่บินได้ด้วยความเร็วเหนือความเร็วของเสียง ปัจจุบันประเทศต่างๆได้ผลิตเครื่องบินเพื่อใช้ในการพาณิชย์ ช่วยย่นเวลาในการเดินทางและกลายเป็นส่วนหนึ่งของการคมนาคมไปแล้ว ประเทศไทยมีสายการบินไทยหลายสาย รับส่งผู้โดยสารทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลก จบแล้วนะคะสำหรับเนื้อหามาดูต่อกันเลยนะคะ เรามาตอบคำถามกัน แบบฝึกหัดที่ 7 ความฝันเป็นจริงได้ ข้อ 1 เวหาฝันว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเองและในความฝันนั้นเวหาได้ไปที่ไหน จำได้ไหมคะ เวหาฝันว่าตัวเองเป็นยังไงบินได้ใช่ไหมคะ เวหาฝันว่าตนเองมีปีกบินได้ ติดปีกบินได้ และเวหาไปที่ไหนคะ ไปที่ภูเขาสุพรรณบรรพต ไปที่ภูเขาสุพรรณบรรพต อ้าวมาดู ต่อมา ข้อ 2 ในความฝันเวหาได้พบใคร ท่านผู้นั้นกำลังทำอะไรและเวหาปฏิบัติอย่างไรนะคะ เวหาได้พบพระฤาษีใช่ไหมคะ ท่านกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ และเวหาทำอย่างไร ทำความเคารพ ต่อมาข้อ 3 เวหาได้พูดคุยกับบุคคลที่พบในฝันเกี่ยวกับเรื่องใด เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรจำได้ไหม เวหาได้พูดคุยกับบุคคลที่พบในฝัน เกี่ยวกับเรื่องความกลัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความกลัว เรื่องอะไรอีกนอกจากความกลัวแล้ว ถามว่า ตอนแรกถามว่ามองเห็นอะไรใช่ไหมคะมองเห็นอะไรข้างล่าง กลัวที่จะตกลงไปในทะเลหรือไม่ เห็นอะไรอีกเห็นอะไรอีกเห็นภูเขาไฟปะทุใช่ไหมคะ แล้ว รู้สึกกลัวมากก็เลยได้บินล่อนลงมาที่ศาลาของพระฤาษี นะคะอ้าวต่อมาข้อ3สรุปว่าข้อนี้ตอบว่าอะไรเวหาได้พูดคุยกับบุคคลที่พบในฝันเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างก็คือเรื่องที่พบเห็นระหว่างการบินมาแล้วก็ความกลัวนั่นเองนะคะต่อมาข้อ4นักเรียนได้ข้อคิดอะไรจากข้อความต่อไปนี้เมื่อใดที่มีความมั่นใจย่อมมีพลังนำไปสู่ความสำเร็จความกลัวทำให้ความเข้มแข็งลดลงกำลังใจก็จะเสื่อมถอย นักเรียนมีความคิด ได้ข้อคิดอะไร ก็ ให้ตั้งใจ จริงอย่าไปกลัวนะคะก็จะทำให้ความฝันเป็นจริง ได้นะคะก็คือให้ทำด้วยความ ตั้งใจจริงนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ 5 บทกลอนที่พ่อท่องให้เวหาฟังให้ข้อคิดที่จะทำความฝันให้เป็นจริงได้อย่างไร บทกลอน แต่วันวานการบินคือความฝันปัจจุบันใครๆก็บินได้คนคิดค้นเครื่องยนต์เป็นกลไกพาเราไปฟากฟ้าน่าชื่นชมแม้เป็นเด็กเล็กอยู่เรียนรู้ก่อน พ่อแม่ครูสั่งสอนค่อยสะสมพอเติบโตเก่งกล้าปัญญาคมจึงลอยลงบินเล่นเป็นความจริง ข้อคิดอะไรคะ ข้อคิดที่ได้จากบทกลอนนี้ ก็คือ ให้ พยายาม ให้มีความพยายาม ให้มีความ ตั้งใจใฝ่รู้ก็จะทำให้ ประสบความสำเร็จหรือความฝันเป็นจริงได้นั่นเองนะคะ มาดูข้อต่อไปข้อ 6 นะคะ นักเรียนคิดว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรและจะทำอย่างไรให้เป็นไปตามที่หวังอันนี้ตอบด้วยตนเองนะคะว่านักเรียนอยากจะเป็นอะไรเช่นตอบว่าอยากเป็นคุณครูตั้งใจเรียนอยากเป็นหมอเป็นพยาบาลตั้งใจเรียนอยากเป็นนักบินเหมือนเวหาตั้งใจเรียนมีความพยายาม ใฝ่เรียนรู้ตั้งใจเรียนอยากเป็นอาชีพต่างๆสิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำคือการตั้งใจ เรียนนะคะแล้วก็หมั่นฝึกฝนใช่ไหมคะหรือใครอยากจะเป็นหรือแม้กระทั่งใครอยากจะเป็นชาวนาอยากเป็นเกษตรกรนักเรียนก็ต้องตั้งใจที่จะเรียนรู้ว่าการทำนานั้นทำอย่างไรทำอย่างไรถึงจะได้ผลผลิต เป็นจำนวนมากทำอย่างไรถึงจะเป็นชาวนาที่มีคุณภาพเป็นชาวนาต้นแบบนักเรียนก็ต้องตั้งใจที่จะเรียนรู้นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ 7 ข้อ 7 เรื่องมนุษย์กับการบินใครคือจุดประกายการบินและทำได้สำเร็จ พี่น้องตระกูลไรท์นั่นเองนะคะพี่น้องตระกูลไรท์นั่นเองข้อ 8 ข้อ 8 เครื่องบินที่ใช้ในการพาณิชย์หมายถึงอะไรและสายการบินอะไรบอกชื่อเท่าที่รู้จัก ประเทศไทยเรามีเครื่องบิน หลาย บริษัทมากเลยนักเรียนรู้จักไหมคะการบินไทยรู้จักไหมคะการบินไทย อะไรอีกนกแอร์รู้จักไหมคะนกแอร์แอร์เอเชีย อะไรอีก ได้หมดเลยนะคะเท่าที่รู้จักนะคะค่ะสำหรับบทเรียนนี้นะคะบทที่ 7 ความฝันเป็นจริงได้นะคะใน เนื้อหาก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจ ทำการบ้านมาส่งคุณครูนะคะการบ้านที่คุณครูสั่งไป ให้นักเรียนทำเฉพาะเนื้อหาของแบบฝึกหัด ความฝันเป็นจริงได้นะคะหน้าอื่นๆยังไม่ต้องทำนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวจะทำไม่ทันนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปคุณครูอาจจะทำคลิปเฉลย แบบฝึกหัดก็ได้นะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะจบแค่นี้นะคะ